สุดเลยอ่ะ
เออแบบ
เอามา
เสียง
พี่โอบพี่โอบเดินหน้าลูกพี่โอบ
ไม่
เสียงเปลี่ยน
เดินหน้าโอเค
ไว้ให้กำลังใจพี่ชาย
โอ้ยครับ
ชัดมาก ครับ
มีจุดยืนชัดเจนอยู่นะ
เออ
ครับ
สามสองหนึ่งอ่ะ
พี่โอบผอมไหมเนี่ย กูถามเรื่องผอม
ตอนนี้เป็นยังไงบ้างอ่ะเขาเขาถามเรื่อง
ถามถามเรื่องอะไรครับ
สุขภาพเลยตอนนี้
เออสุขภาพเป็นไงบ้าง
อ๋อก็ดี
คุณแบบ
เออ
ครับผมลงค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ย
เอากี่กิโลลงไป
เพราะอะไร
จริง ๆแล้วหมายถึงว่าปกติเนี่ยมันเพิ่งถ่ายละครเสร็จแล้วด้วย
กี่กิโล
แล้วก็คือมันก็น้ำหนักมันก็
เออ
stable จริง ๆประมาณปีที่แล้วอยู่ประมาณ
อืม
หกห้า เอ้ยหกเก้า ตอนนี้เหลือ หกสามอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ๋อคือลงมาห้าหกโล
ลงเยอะเหมือนกันนะห้าโล
ใช่หก โล เพราะว่าแบบต้องถ่ายละครครับ แล้วก็แบบต้องฟิตหุ่นด้วย แล้วก็คืออยู่แบบนั้นมาตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ย
คือตั้งใจลดเหรอลูกอย่างเงี้ย
ใช่ครับผมเพราะมันต้องถ่ายละคร
เรื่อง
มันมีถอดเสื้อโชว์อะไรอย่างเงี้ย
อ่
อ่า
อื
าอ๋อ
ม มันก็ลงพร้อมการทำงานอย่างเดีย
อ่
ว
เรื่องอื่นมี
า
ทำไมเสียงไม่เหมือนเดิม
ผลกระทบมีผลไหมเด้อ
ทำไมเสียงไม่ลง
เดี๋ยวก็เสียง
เอา
ยัง
เออจะไม่เสียงสูง
หลายคนก็มองว่าแบบเอ้ยเราเศร้าแต่ตอมใจอะไรอย่างเงี้ยเออหรือเปล่า
เออ
มันไม่ถึงขนาดว่ามันกินไม่ได้มันอะไรอย่างงี้ครับผมคือทุกเช้า
เออ
เออ
เนี่ยก็จะมีแม่ที่แบบว่าคอยเอาข้าวมาให้อะไรอย่างเงี้ยอยู่ตลอดแล้วแม่ก็จะบังคับว่ากินให้หมด
อ่า
กินนะ
นะอะไรอย่างงี้
คือเรากินไม่ลงเอง
ไม่ครับคือมันเหมือนกระเพาะมันคงแบบ <tsk> เขาเรียกว่าอะไรมันมันอยู่ตัวแบบนี้มาสักพักใหญ่ๆแล้วมันถ่ายละครก็แปดเก้าเดือนอะไรอย่างเงี้ย
ปรับ อ่า อ๋อ
เออ
ใช่ครับ
ก็คือมันมีละครที่เราต้องโชว์หุ่นมันก็เลยเห็น่เราโชว์ในไอจีเนาะให้แบบ
ใช ครับ
คู่รัก
อืม
ครับผม
อืม
ก็ก็แค่ ถ่ายรูปไว้นานแล้วอะไรอย่างงี้ก็อยากชลงบ้างอะไรอย่างงี้
อ่า
อ่า
แต่มันก็ไม่ได้แบบว่าเห็นขนาดแบบขนาดนั้น
แต่ตอนนี้ยังเหมือนเดิมไหมหรือว่าหายไปละ
อ่าอ่าอ่า
เอ่อตอนนี้ก็ยังสกางเกงยังหลวมอยู่เลยครับวันนี้ก็ยังใช้เข็มขัด
เออยังหลวม
เหลืออยู่เลยครับผม
เราเราชอบ body ตอนนี้หรือว่าแบบ ชอบแบบไหนมากกว่า
จริง ๆ แล้วอ่ะคือมันมันเป็นความแปลกนิดนึงคือพออยู่ตอนนั้นอะทุกคนก็จะบอกว่าลดลงมาหน่อย
อืม
เออ
พออยู่ตอนนี้ทุกคนก็จะบอกว่าเอ้ยเพิ่มขึ้นมาหน่อย
ไปหน่อย อ่า
อะไรอย่างเงี้ย balance ไม่ค่อยมีเท่าไหร่แต่ว่ารู้สึกว่ามันก็โอเคทั้งทั้งทั้งสองฝ่ายเอ้ยทั้งสองแบบทั้งสองรูปแบบอะไรเงี้ย
แบบ
ช่วงนั้นที่แม่เขาบังคับบอกให้เรากินข้าวให้หมดช่วงนั้นเขาแม่เขาเป็นห่วงเรามากเลยเหรอโอ้
ใช่เขาเป็นห่วงเราใช่ว่าแบบว่าอยากแบบคือปกติเนี่ยก็คือเขาก็จะเอาแบบ ข้าวมาให้ทุกเช้าไปซื้อข้าวมาแล้วก็แบบเอาวิตามินมาให้อยู่ตลอดอะไรอย่างเงี้ยใช่ครับ
คือปกติไหมเวลาเรามีเรื่องไม่สบายใจไม่แค่เรื่องนี้หรอกแบบเรื่องไม่เราเรา
จริงๆแม่เขาทำอยู่แล้วครับแม่เขาทำอยู่แล้วตลอดอยู่แล้วทำมา
เออ เออ
เออ
ประมาณแบบสิบกว่าปีแล้วครับ
อ่า
แต่พอมีเรื่องแบบนี้เขายิ่งเพิ่มคูณสองไหมโอ้
เติมวิตามิน
ยังไม่ได้ขนาดนั้นหรอกคือทุกคนคือวันหนึ่งเราคือเรารู้สึกว่าทุกคนก็คือจากเพื่อนที่ไม่เคยทักมา
อืม
จากคนที่แบบว่าอยู่ไกลๆกันจากเพื่อนที่อยู่ต่างจังหวัดหรือใครก็ตามครับคือเขาคงรู้สึกว่าเขาอยากให้กำลังใจเรา
อืม
อ่า
มากกว่า
ทุกคนพยายามฮีลใจเราเหรอ
อืม
ใช่ คือทุกคนคือคงแบบรู้สึกว่าเออมันก็ค่อนข้างเป็นเรื่องที่ใหญ่พอสมควรสำหรับเราเนาะอะไรอย่างเงี้ยเขารู้สึกว่าเออก็อยากจะแบบให้กำลังใจเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยคือบางทีมันก็บางทีเราก็เห็นแล้วเราก็รับไว้แล้วเราก็ตอบเขาว่าเฮ้ยขอบคุณนะอะไรอย่างเงี้ยขอบคุณมากๆเลยครับอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้พี่โอบคือ move on ไปหรือยังคะ
ได้ได้ยัง
ไปอยู่ครับ
เออไปใช่ไหม
ไป
ไปอยู่
หลายหลายคนเป็นห่วงเรา
เออ
ไป
ว่าจากแคปชั่นจากอะไรอย่างนี้
เป็นห่วงว่าจะ move on ได้หรือไม่อะไรอย่างเงี้ย
เราต้องไปได้แล้วใช่
อ่า
เออ
เราก็ต้องไปได้แล้วเราก็ต้องเดินหน้าต่อได้แล้วครับผม
เออแข็งแข็ง
เออ
ใช่ครับ
แรงแข็งแรงพอที่จะเดิน
แข็งแรงพอที่จะเดินแล้วครับผมก็คือแข็งแรงในระดับหนึ่งมากๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่ยังไม่ร้อยใช่ไหม
ยังไม่ร้อยเท่าไรหรอกคือมันใช้เวลาแป๊บหนึ่งครับ
เออ อ่า
อ่ะแต่อย่างวันนี้ก็คือจะ
รอบที่แล้วเลยครึ่งมานิดนึง
อ่า
อ่ารอบนี้เป็นไง
ตอนนี้ประมาณแบบมันเพิ่งผ่านมาไม่กี่
วันเองเออ
วันเองเนาะ มันอาจจะประมาณแบบ ห้าเปอร์เซ็นต์สิบเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
อะไรอย่างงี้ใช่
วันนี้ได้มีโอกาสเจอกัน
อะไรอย่างวันนี้เจอ
เจอกัน
ต่อหน้า
กัน
มันยิ่งแบบ
สื่ออะไรเป็นไงบ้าง
เจอกันก็โอเคครับ เจอกันก็โอเค หมายถึงว่าเราก็แบบ หมายถึงเราก็ยังทำงานร่วมกันได้เนาะ อย่างที่ทุกคนเห็นอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช่ครับ
มีทักทายอะไรกันไหมครับ
แอบคิดไหมว่าแบบว่าจะโดนหลายคนโฟกัสว่าแบบการมาเจอกันครั้งแรกของเรา
ใช่ รู้สึกอยู่แล้วว่าจะต้องเป็นที่จับตามองแน่ๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่ว่าก็ ก็ ก็โอเคนะครับ หมายถึงว่าทุกเรื่องผ่านไปด้วยดีครับ
เหมือนครั้งก่อน
ไม่ได้อึดอัดอะไรใช่ไหมคะ
ไม่ได้อึดอัดอะไรขนาดนั้น
เหมือนครั้งก่อนโอบบอกว่าจะถ้ามาเจอ
ใช่
อ่า
วันนี้ยังไม่ได้มีโอกาสเลย
ยังไม่ได้คุยกัน
อ่า
ใช่ ยังไม่ได้คุยกัน
พี่เรียก
ยัง
คือมา
พี่เรียกอะไรปะ
ไม่ได้เจอ
ถึงปุ๊บก็แบบ
ต่างคนต่าง
มาถึงปุ๊บก็คือรู้สึกว่าเรียกออกไปแต่งหน้าเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
ก็คือมาขึ้นมาปุ๊บก็มา
แล้วมา
brief แล้วก็ลงขึ้นไปถ่ายรูป
มีสกิปอีก
แล้วก็ลงมา
อ่า
standby อะไรอย่างเงี้ยก็เลยยังได้มีโอกาส
ก็เลยยังไม่
เหมือนปางบอกว่าก็ยังไม่ได้มีโอกาสคุยกันก็เลยยังไม่
แต่เหมือนเขาไม่ได้
ใช่
ได้ถามกันเรื่องประเด็นนี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ยังไม่ได้คุยกันเลยครับ หลังจากที่
แต่
อย่างหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ขึ้นก็ยังไม่ได้มีโอกาสได้ไป chit chat หากันเลยหรืออะไรอย่างเงี้ย
จริงๆมันจะมีโอกาสแบบแค่ยกหูไหมว่าถ้าสมมติไม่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 ได้เจอกันแล้วในวันนี้อะไรเงี้ย
โอ้จริง ๆ แล้วค่อนข้างเกรงใจมากกว่า คือเรารู้สึกว่าเราไม่รู้ว่าเขาทำอะไรอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ย
เออ
คือเราไม่ได้หมายถึงว่าปกติในช่วงนั้นเรา เราจะรู้ตารางเขาหรืออะไรเงี้ย เราแค่อาจจะแบบกลัวไปรบกวนเขาหรืออะไรอย่าง
แต่
อยากอยาก
งี้มากกว่า
เมื่อกี้เขา
คุยต่อหน้ามากกว่า
ใช่ ใน มันเรื่อง เรื่อง เรื่องมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างแบบว่ามันส่งผลกระทบต่อใครหลาย ๆ คนอะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าอยากพูดต่อหน้ามากกว่า
แต่
ไม่ได้อยากจะแบบ
อ๋อ
เออพูดผ่าน
โทรศัพท์ไปหรือ ไลน์ ไปอย่างเงี้ยรู้สึกว่า
แต่เหมือนเขาบอกว่าเขาเขาไม่ได้ติดใจอะไรมากมายสำหรับประเด็นนี้
เออ
อ๋อ แต่ว่ามันต้องทำครับ เขาฝากมาแล้วครับผม
อ๋อเขาฝากมาแล้ว
ใช่ใช่ครับผม
แต่จริงๆเมื่อกี้ปางบอกว่าก็ไม่กล้าคุยอะไรเยอะเหมือนกันเพราะว่าก็ไม่รู้ว่าโอบคิดอะไรอยู่
อ๋อ โอบไม่ได้คิดอะไรเลยครับ โอบไม่ได้คิดอะไรเลย
เออ
คือตอนนี้ในสมองโอบโอเค blank
แรง
ครับ
แรง
<laughs> ยังเบลอๆอยู่เหรอ
ใช่ครับ ยังเบลอๆอยู่ครับผม
เออเออ
แต่แต่อย่างเราก็คือเรายังเป็นเพื่อนกันได้ไหม
ใช่ครับ ยังเป็นเพื่อนกันได้ครับผม ก็เนี่ย ก็อย่างที่บอกว่าวันนี้เวลาเจอกันก็ทักทายกันอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้ถึงขนาดแบบว่าไปลง detail ว่า เอ้ย เป็นยังไงบ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผม
คือการขอโทษโอบตั้งใจว่าอยากจะเอออยู่กันแค่สองคนด้วยไหมหรือยังไง
ใช่ คือรู้สึกว่ามัน คือพอเวลามีคนอื่นอยู่ด้วยหรืออะไรอย่างเงี้ย คือเราก็รู้สึกว่าจริง ๆ แล้วมันเป็น มันเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะ มันเป็นคำของที่เราฝากจากเรามาถึงเขา
อ่า
คือเราก็รู้สึกว่าอยากจะให้แบบ เขาเรียกว่าอะไรมันโดยตรงอะไร
ไพรเวทเนาะ
เออใช่ใช่อ่าไม่ได้
อย่างเงี้ยครับใช่ครับผมไม่ได้อยากจะให้มีคนมาแบบ
เออมา
ในหมู่มวลเยอะหรืออะไรอย่างเงี้ยครับผม ถ้ามันมีเวลาหรือมันมีโอกาสดีๆอะ
อืมอ่าถ้าวันนี้ไม่เจอกันแล้วก็ต้องรอกันครั้งหน้าเลย
อา ก็ได้แต่บอกว่าอย่าเพิ่งกลับไปแล้วกันเนาะ
อ่าเผื่อเผื่อโอกาสมีเจอหลังงาน
ครับ
เออ
ครับผม
จะ blank นี่เรื่องเรื่องหัวใจจะ blank ในอีกนานไหมฮะ
ก็น่าจะสักพักใหญ่ๆเลยครับ
เนี่ยครับ
อืม
ใช่ ก็ตอนนี้ก็งงๆอยู่เหมือนกัน
อ่าฮะ
อ่า
มันยัง มันคงยังไม่ชินแหละครับ หมายถึงว่ามันคงยังไม่ชินว่าแบบ คือเขาเรียกว่าอะไรอะ ปกติเวลาว่างมีคนให้โทรหา มีคนให้ไปหาอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่วันนี้มันไม่มี มันก็เลยจะแบบ
เออเป็นแบงค์หน่อย
เฮ้ยโทรหาเพื่อนแทนแล้วกัน <chuckles> อยู่ไหนวะ อะไรอย่างเงี้ย บางคนก็จะแบบว่า เออ ยุ่งอยู่ อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไล่โทรหาไปทีละคน อะไรอย่างเงี้ยมันแค่
อ๋อแต่
คือเพื่อนต้อง standby รับ
ต้องหา
ใช่
สาย
เออ
standby
ใช่คือช่วงแรกๆมันจะยากหน่อยตรงที่เรายังจัดการเอ่อจัดการความรู้สึกตัวเองไม่ค่อยได้อะไรอย่างงี้
ไม่ได้
อย่างแฟนคลับเขาก็น่ารักนะคอยคอยแบบ
ใช่เขาคอยมาต้อผมอยู่ตลอดเลยใช่
เออไปต้อแบบ
ให้กระชุ่มกระชวย
ใช่ก็คือแบบว่าได้แล้วเธอต้อมาฉันต้อกลับนะฉันสู้นะฉันบอกก่อน
อา เออ
เออใช่ครับประมาณนี้
โอเคคร
โอเคขอบคุณคัรับ
บ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ลูก
นี่แหละแฟนคลับ
ครับ ครับ
โอเคอ่าอ่าอบอบกล้องพี่ออฟก่อนเลยลูกหนึ่งสองสู้ๆจ้า
ขับ
โอบจ้า
เก่งมาก
อันพี่โอบกล้องนี้ครับกล้องนี้หนึ่งสองหนึ่งสองโอเคครับ
เจอนักข่าวต่อก่อนนะจ๊ะ เอาอกพี่ขอสายตาหน่อยนะคะ